กระดุมเม็ดแรกสำคัญครับเพราะจุดเริ่มต้นของทุกอย่างครับเริ่มต้นถูกก็ถูกครับเริ่มต้นผิดก็จะผิดทั้งหมดครับ
เมื่อเราติดกระดุมเม็ดแรกผิดผิดนะคะทุกอย่างก็จะผิดหมดเลย ต้องระวังให้ดีค่ะ
สำคัญค่ะก็ถ้าเราติดผิดไปมันก็จะผิดไปหมดเลยถ้าเราติดถูกก็จะถูกไปหมดเลยถ้าผิดเราก็ต้องกลับมาเริ่มต้นแก้ใหม่ที่เม็ดแรก
ติดผิดเหรอครับ ก็อายสิครับ
ถ้าเราติดเม็ดแรกผิดเม็ดต่อไปเราอาจจะติดผิดก็ได้
หมดเลย
เริ่มผิดทุกอย่างก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ เม็ดที่สำคัญที่สุดค่ะมันต้องใส่ใจในการติด
เม็ดแรกในชีวิตนะคะคือครอบครัว
เป็นการเลือกคู่ชีวิตครับผมคู่แต่งงาน
การเรียนค่ะเพราะว่าถ้าเลือกผิดมันก็จะต้อง มันก็จะส่งผลต่ออนาคตต่อ การทำงานของเรา
ชีวิตคือการศึกษาเมื่อเราเลือกที่จะศึกษาด้านไหนมันหมายถึงชีวิตของเราไปทางเส้นทางนั้น
คือสุขภาพสุขภาพเราต้องดี
ในชีวิตของผมก็คือครอบครัวครับเพราะว่าครอบครัวเป็นพื้นฐานชีวิตที่ดีครับ
การแต่งงาน
เอาใจใส่ในคำสอนของพ่อแม่
เรียนหนังสือครับว่าการเรียนสำคัญที่สุด
ก็คือการศึกษาครับถ้าเรามีการศึกษาที่ดีนะครับก็จะประสบความสำเร็จในอนาคตได้
การใช้เวลากับพระเจ้าการมี ความสัมพันธ์สนิทกับพระองค์
ตื่นคำของพระเจ้าเราก็จะไปไม่ผิดทางค่ะ
แรกในชีวิตคริสเตียนของผมก็คือว่าการมีสัมพันธ์สนิทกับพระเจ้าโดยการเริ่มต้นอ่านพระคัมภีร์กับพระเจ้าทุกๆวันอธิษฐานกับพระเจ้าทุกๆวันแล้วก็มีชีวิตที่นมัสการพระเจ้าและติดสนิทกับพระเจ้าทุกวันครับผม
เชื่อฟังพระเจ้าก็คือศึกษาพระวจนะและดำเนินชีวิตตามพระวจนะนั้น
จะแสวงหาพระเจ้าก่อนค่ะ
การติดตามพระเจ้าอย่างแท้จริง
เชื่อฟังพระเจ้าการให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งในชีวิตค่ะ
คือครั้งแรกที่รับเชื่อ
อธิษฐาน แล้วอ่านพระคัมภีร์แล้วเฝ้าเดี่ยว
การที่เราได้ติดสนิทกับพระเจ้า
การที่เรารู้จักพระเจ้าแล้วก็กลับใจยอมรับพระเยซูเข้ามาในจิตใจนะครับ